โอเค เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก็หาว่าพี่ใช้ถุงมือเก่า มัน มัน มันคนละข้าง เห็นนะ เราเป็นคนเหงื่อออกเท้า หมั่นแช่เท้าบ้างนะคะ
ครับ
มีอะไรทักถามพี่เอื้อมได้ตลอด หรือว่าพี่เขาบอกว่าให้มาทำที่นี่ ของหนูอะ
พอดีมาธุระพอดีครับ
อืม หนูอยู่ตรงไหนของภูเก็ตเนี่ยหรอ
ทำงานสนามบินครับแต่บ้านอยู่ในเมือง
อ๋อ โอเค อืม อยากให้ อยากให้เขาดึงเนื้อด้วยอ่ะ น้อง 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 น้องเพชร เพราะดึงเนื้อ ติดเทปล้างเนื้อ เพราะว่าเนื้อน้องเขาค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า
เนาะ เนี่ยค่ะ
ใครส่งคลิปให้มันพี่เอิม
ฮะ
ใครส่งคลิปให้มันคลิปอะ
ไม่ เขาแอดพี่แล้วนี่ แอดยัง
แอนแล้ว
อืม เดี๋ยวเขา เขาต้องอัปเดตพี่ แล้วเดี๋ยว
เพราะส่วนมากเพราะส่วนมากมันให้แม่ทำให้
ฮะ
ส่วนมากมันให้แม่ล้างแผลให้อะไรอย่างงี้ให้
ให้แม่ทำแผลให้ได้
ใช่ ไม่ได้บอกแม่ทำถูกอะ
อืม อ่ะ พร้อมนะคะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะลูก นิดนึง เผอิญว่าเขาตัดเล็บมากจนเนื้อมันมา นิดนึงค่ะลูก นิดนึง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เนอะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อือหือ คุณลูก
เหมือนความสบาย
หืม ลูกดูสิ นะ ดู แหลมๆนะ หนึ่งชิ้น
เหมือนเพชรเลย ตอนนั้น
ใช่ ถ้าหนูเป็นมานานอ่ะ หนูจะเป็นเหมือนของพี่ นิ้วจะบวม นิ้วจะตะมุตะมิ
มันจะซ้ำ
นิ้วจะค้ำ แต่ว่าสีค้ำมันก็ดีขึ้นแล้วนะของหนูอ่ะ
ใช่ก็ดีขึ้นเยอะเลย
อ่า แป๊บนึงนะจ๊ะ หายใจไว้ก่อน หายใจลึกๆ น้องบอกว่าผมจะหยุดหายใจละ นิดนึงค่ะลูก เก่งมาก ยัง นิดนึง หนึ่ง สอง ลูกเก่งที่สุด ใหญ่มากค่ะลูก อ่ะ ปวดแล้วบอก
โอ้ครับ
อือหือลูกเอ้ย อือหือ ปะการังลูก อืม
หัวใหญ่
นี่ถ้าถ้าถ้าภาษาบ้านเราเนี่ยโขดใหญ่เลย นี่หนูดู
มัน
ฮะ มัน มันใช่ไหมโขดใหญ่เลย มัน โอ้โห ดูสิลูก อ่ะ ปิดคลิปให้พี่เอื้อม เดี๋ยวพี่เอื้อมทำแผลให้